ครับตอนนี้นะครับเราได้มาถึงบ้านโรงเรียนบ้านโนนขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กลุ่มนักเรียนและพี่น้องชาวโนนขาได้การต้อนรับตั้งแถวขบวนเซิงฟ้อนต้อนรับคณะจากปทุมธานีของนี่ของพวกเรานะครับตอนนี้ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งก็จะไหลตามกันไปตามคณะที่ฟ้อนของโรงเรียนบ้านโนน ครับนี่เป็นการฟ้อนของเด็กนักเรียน โรงเรียนบ้านโนนข่านะครับ <coughs> ซึ่งตอนนี้คณะของพวกเราเพิ่งได้เดินทางมาถึง ก็ตกประมาณเวลาสัก ห้าโมงกว่าๆแล้วเด็กนักเรียนน่ารักนะครับลูกหลาน เด็กนักเรียนจากโรงเรียนบ้านโนนข่านี่ฟ้อนต้อนรับ คณะ พวกเรานะครับ ที่เดินทางมาจากปทุมธานี น่ารักมากนี่ นอกจากเด็กแล้วก็จะมี พี่น้องชาวบ้านของ บ้านโนนข่าด้วยนี่ครับน่ารักมาก นะครับฟ้อนกันสวยงามนะครับนี่เป็น พี่น้องบ้านโนนข่าเรานะครับในมีทั้งเด็กนักเรียนและก็พี่น้องชาวบ้านของเรานะครับคอยต้อนรับพี่น้องจากปทุมธานีนะครับ โอ้ ด้านหลังจากปทุมธานีก็ไม่เบานะครับพร้อมฟ้อนตามมาด้วย ครับ ก็ถือว่ามีความสุขสนุกสนานกันเต็มที่ สนุกกันเต็มที่เลยนี่แต่ละคนเนี่ยอ่า อ่า สวยรำสวยมาก ฟ้อนกันงามนี่พี่น้อยก็ไม่ธรรมดานี่สนุกวันนี้เต็มที่ครับ เต็มที่เลยนะครับนี่อ่านี่พี่น้องปทุมธานีก็มาพร้อมเพรียง นะครับเออพี่น้อย นะครับ สนุกสนุกเรื่อยๆนะครับ นี่ท่านดรแชมป์ละครครับ
หลังจากขบวนแห่ต้อนรับโดยนักเรียนบ้านโนนข่าและชาวบ้านโนนข่าต้อนรับแล้วนะครับ ก็เข้าสู่พิธี
ตุพนโตเยเทวาสังฆาดูลาเทปราเจ้าเราเทวาทั้งหลาย
เรียกว่าเป็นพิธีบายศรีสู่ขวัญ ให้กับพวกเราชาวปทุมธานีนะครับ ซึ่งก็ได้มีการทำพิธีบายศรีสู่ขวัญ
อันยังย้ายกันอยู่ในหมู่ไม้ไผ่พนอมทั้งจอมเขาและเห้าปาง
กัน ใน ค่ำคืนนี้ด้วยนะครับ
ทุกประเทศถ้าเอาเขาทุกแถวเถาและเทือนทำทุกทาน้ำและวังป่าทุกสาขา
เสร็จพิธีบายศรีนะครับ เราก็จะมอบคอมพิวเตอร์ให้กับทางโรงเรียนจำนวนห้าเครื่อง นำโดยสจ.ลัดดาภาสุข คุณอัครพลเดือไทยสงฆ์สท.คำเพียรก้อนทอง สท.สมโชคชันมาศและกลุ่มเพื่อนทนายพร จากนั้นเราเข้าสู่กิจกรรมการประกวดนางงามเพื่อหาเงินเข้าโรงเรียนนะครับ ซึ่งวันนี้ก็สนุกมากครับคืนนี้ นะครับ ก็มีผู้ประกวดหลายท่านนะครับ ที่เข้าประกวดเพื่อหาเงินเข้าโรงเรียนนะครับซึ่งก็ได้เงินจำนวนมากมายทีเดียว สามหมื่น กว่าบาท สำหรับกิจกรรมการเข้าประกวดครั้งนี้นะครับ
และช่วงเวลาต่อจากนี้นะครับ ผมขอประกาศผล มิสแกรนด์ลาดสวาย ชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่หมายเลข หมายเลขอะไรครับ เหลือหมายเลขหกกับหมายเลขสาม หกหรือหมายเลขสามครับ ขอเสียงหน่อย หมายเลขอะไรครับ หมายเลขอะไรครับ อ่า เอาทำท่าแบบแบบแบบรักกันตามการ์ตูนเอาเอาน้ำตาเล็ดด้วยน้ำตาเล็ดด้วย เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเขาถ่ายทอดสดเลยน้ำตาเล็ดด้วย และผู้ชนะเลิศ อันดับหนึ่ง ของค่ำคืนนี้ ในเวทีการประกวดมิสแกรนด์ลาดสวายได้แก่หมายเลข หมายเลข มงจะลงที่เบอร์ไหนครับ หมายเลขสามครับ
คำตอบแน่นอนอยู่แล้ว
ขอกราบเรียนเชิญนะครับโอกาสวันนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านทนายพร นะครับ สีเป้าเพชรนกนะครับที่นำคณะบุญของเรามา
ครับและสำหรับนางงามนะครับในค่ำคืนนี้นะครับนางงามที่ชนะเลิศนะครับได้แก่ป้าละอองดาวนะครับ นะครับส่วนตำแหน่ง รางวัลขวัญใจมหาชนคนหาเงินให้โรงเรียนมากที่สุดนะครับก็คือป้าอีทนะครับ ซึ่งก็ในค่ำคืนนี้มีความสุขกันทั่วทั่ว ทุกคนเลยทีเดียวนะครับก็ขอบคุณป้าอีทขอบคุณป้าละอองดาวและผู้เข้าประกวดทุกท่านนะครับสวัสดีครับ